ปิดทุกช่องโหว่ หลังคาเมทัลชีทลดปัญหาฝุ่นในบ้าน ฝุ่นเกิดจากธรรมชาติและกิจกรรมของมนุษย์ พบได้ทั้งในอากาศภายในอาคารและนอกอาคาร ฝุ่นละอองมักเล็ดลอดมาจากประตูหน้าต่าง หรือโครงสร้างที่ไม่แนบสนิทแล้วซ่อนตัวอยู่ในบ้าน หลังคาที่มีคุณภาพ จะเป็นตัวช่วยในการป้องกันปัญหาฝุ่นละออง 1. เลือกวัสดุที่เหมาะสม 2. ทิศทางและองศาในการติดตั้ง 3. วิธีการติดตั้งให้แนบสนิท เลือกใช้แผ่นเมทัลชีทที่ยาวต่อเนื่อง ใช้รูปแบบล็อกพิเศษที่ไม่ต้องใช้สกรูในการยึด ซ้อนทับแผ่นในการติดตั้งอย่างถูกต้อง 4. อุปกรณ์เสริมป้องกันปัญหาฝุ่น 5. การดูแลและบำรุงรักษา 6. เลือกใช้วัสดุที่ได้มาตรฐาน เพียงเท่านี้ปัญหาฝุ่นจะลดลง เพราะติดตั้งเมทัลชีทแนบสนิท